ล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่ ดาวของศิลปินคริสตัน ในเวอร์ชั่นของแอลลี่ ทำงานร่วมกันของโปรดิวเซอร์คู่ใจ โฮยูอาโย และ คูล แคท จากประเทศเกาหลีมาเรียบเรียงดนตรีให้ ด้วยการร้องนั้นถือเป็นโจทย์สุดหินของแอลลี่ เนื่องจากเพลงนี้มี range เสียงที่กว้าง รวมทั้งต้องถ่ายทอดอารมณ์เพลงให้เข้าถึงทุกตัวโน้ต ซึ่งแอลลี่ก็ทำการบ้านมาอย่างดี และยังได้มีส่วนร่วมดีไซน์การร้องร่วมกับ ฟุ้ง- Better Weather และ แก๊ก- Slot Machine ซึ่งรับหน้าที่เป็น Vocal Director ในโปรเจกต์นี้ โดยแอลลี่เผยว่า เพลงดาวเป็นเพลงช้า ซึ่งเน้นการถ่ายทอดอารมณ์เหงา คิดถึงใครสักคน ยอมรับว่าค่อนข้างยาก เพราะต้องสื่อสารด้วยอารมณ์ของเพลง แต่แอลลี่ก็ทุ่มเทเต็มที่ทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด และหวังว่าคงจะถูกใจทุกคน ถือเป็นของขวัญให้แฟนเพลงได้ฟังกันในเดือนแห่งความรักนี้ สามารถรับฟังเพลงดาวได้ทุกแพลตฟอร์ม และทาง YouTube Streaming พร้อมกันทั่วประเทศเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับ